ร้านกาแฟในมหาวิทยาลัยเป็นที่ที่ฉันชอบไปนั่งหลบมุมเสมอ ในช่วงเวลาบ่ายๆที่อากาศร้อนจัดจ้าแทบฆ่าคน ฉันเข้ามาที่นี่เพราะเป็นร้านกาแฟที่อยู่ด้านหลังตึกเรียน และในร้านเองก็ยังมีมุมที่ใช้นั่งหลบสายตาคนอื่นๆได้ ฉันจึงมักเอาหนังสือมานั่งอ่านไปจิบเครื่องดื่มร้อนบ้างเย็นบ้างไปด้วย ฉันชอบกลิ่นกาแฟและขนมอบในร้าน และอีกเหตุหนึ่งที่ทำให้เข้ามาที่นี่บ่อยๆก็คือ พี่คนชงกาแฟนั่นแหละ พี่ที่คอยอยู่ชงกาแฟที่ร้านนี้มีสองคน คือพี่โด่งกับพี่แก้ว พี่โด่งเรียนอยู่ปี 4 ในขณะที่พี่แก้วเรียนจบไปเมื่อปีที่แล้ว พี่แก้วจึงทำงานเต็มเวลา เมื่อมาที่นี่ฉันจึงพบพี่แก้วเสมอ ส่วนพี่โด่งจะเจอในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ และวันพุธกับวันศุกร์ช่วงบ่าย พูดมาถึงตรงนี้หลายคนคงพอเดาได้แล้วว่าทำไมฉันถึงจำช่วงเวลาที่พี่โด่งมาเข้ากะได้แม่นขนาดนั้น ใช่ ฉันชอบพี่โด่ง ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามานั่งที่นี่ ฉันสั่งนมสดร้อนแล้วเดินมานั่งซุกมุมเงียบๆ เพราะไม่อยากยุ่งกับใคร ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าร้านแบบนี้เขารอรับเองที่เคาน์เตอร์แล้วค่อยถือมานั่งกินที่โต๊ะ แต่พี่โด่งก็ใจดีมากพอที่จะถือเดินมาเสิร์ฟให้พร้อมกับรอยยิ้มอบอุ่น ร่างสูงใหญ่ ผิวขาวสะอาดสะอ้าน ฟันเรียงตัวสวย พี่โด่งเอ่ยทักทายฉันที่ตอนนั้นเอาแต่ก้มหน้างุดเพราะไม่มั่นใจพอจะคุยกับคนแปลกหน้า ปีหนึ่งเหรอครับ คณะอะไรเนี่ย อ๋อ คณะวิทย์ใช่เปล่า รูเมทพี่ก็เรียนเหมือนกัน วิทย์เคมี เป็นบทเริ่มต้นสนทนาที่แสนจะเป็นธรรมชาติ และพี่เขาน่ารักมากจริงๆ ฉันก็เอาแต่ยิ้มแห้ง เหงื่อแตกเพราะทำตัวไม่ถูก จนกินนมสดร้อนไปเกือบครึ่งแก้ว จากนั้นแหละถึงเห็นอีโมติคอนรูปยิ้มขยิบตาวาดด้วยดินสออยู่บนกระดาษรองแก้ว หลังจากนั้นฉันมักจะสั่งโกโก้ร้อน พี่โด่งมักจะทำให้ฉันยิ้มได้เสมอกับฟองนมรูปแมวน่ารักน่ารัก รูปหัวใจ รูปใบไม้ รูปดาว และรูปหมีหน้าตามุ้งมิ้ง ทั้งๆที่ปกติแล้วฟองนมเขียนสวยๆแบบนี้ร้านนี้จะทำให้กับกาแฟเท่านั้น เวลาที่มายื่นให้พี่เขามักจะพูดว่ามีคนฝากมาให้ ทั้งๆที่ในร้านมีแค่ฉันอยู่คนเดียว และพี่โด่งก็จะรอดูหน้าฉันเสมอว่าเห็นแล้วเป็นยังไง และถามว่าชอบไหม วันหนึ่งพี่โด่งถามฉันว่า อาทิตยา ชื่อเล่นชื่ออะไร ชื่อเล่นก็แปลว่าพระอาทิตย์ด้วยหรือเปล่า รู้ไหม รูปพระอาทิตย์นี่วาดยากที่สุดเลย ตอนนั้นฉันหน้าแดงไปหมด เขินจนพูดไม่ถูก ฉันตั้งใจเฝ้ารอฟองนมรูปพระอาทิตย์ ทว่าหลังจากวันนั้นฉันก็ไม่เห็นพี่โด่งมาทำงานอีกเลยเกือบ2 อาทิตย์ แม้แต่พี่แก้วก็ไม่เห็น กลายเป็นคนอื่นมายืนชงกาแฟแทน ถ้วยโกโก้ของฉันไม่มีฟองนมลายสวยๆอีก ฉันรวบรวมความกล้า เข้าไปลองถามพี่ที่ชงกาแฟว่าพี่โด่งกับพี่แก้วไปไหนแล้ว และก็ได้คำตอบที่ทำให้รู้สึกเหมือนฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมากลางหัว พี่โด่งเป็นไข้เลือดออก ติดเชื้อในกระแสเลือด เสียไปได้8 วันแล้ว พี่แก้วก็ไปช่วยงานศพทุกวัน เป็นตัวแทนน้าเจ้าของร้าน น้องรู้จักพวกเขาด้วยเหรอ หลังจากวันนั้น ฉันไม่กล้าแม้แต่จะเดินผ่านที่ร้านนั้น เพราะแค่เห็นร้านก็สะเทือนใจจนกลั้นน้ำตาไม่ไหว ชีวิตห่วยแตกอะไรอย่างนี้ คนแรกที่แอบชอบก็ตายหนีกันไปง่ายๆ อีก1 เดือนต่อมา ร้านกาแฟนี้ก็เริ่มมีบริการส่งถึงที่บนตึก วันหนึ่งฉันเกิดอยากดื่มโกโก้ร้อนอีกเลยลองสั่งดู พอได้มาและเปิดแก้วดูก็ต้องขนลุก น้ำตารื้นทันที เพราะบนฟองนมมีลายดวงอาทิตย์ที่มีรัศมีอ่อนช้อยงดงามอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นร้านนี้ทำมาก่อน หลังจากวันนั้นฉันลองสั่งอีกหลายครั้งก็ได้ลายนี้เสมอ ในขณะที่เพื่อนๆคนอื่นที่สั่ง ไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือโกโก้ ไม่มีใครเคยได้ลายนมบนแก้วเลย บ่ายวันหนึ่งฉันกลับไปที่ร้าน เจอพี่แก้วยืนชงกาแฟอยู่ ฉันเลยลองเดินเข้าไปถามพี่แก้วว่าใครเป็นคนวาดลายบนฟองนม พี่แก้วกลับทำท่างง
ร้านพี่ไม่มีใครวาดลายนานแล้วนะคะ ตั้งแต่พี่โด่งเสียไป
ฉันเลยเอาแก้วโกโก้ร้อนที่ยังมีลายดวงอาทิตย์ให้พี่แก้วดู พี่แก้วยิ่งตกใจใหญ่
เป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครวาดเป็นจริงๆนะ
หลังจากนั้นฉันเลยกลับมาที่ร้านทุกวัน สั่งโกโก้ร้อนที่ไม่มีใครวาดฟองนม แต่พอมาถึงโต๊ะกลับมีลายดวงอาทิตย์ขึ้นมาอย่างน่าประหลาด บ่ายวันหนึ่งฉันเผลอฟุบหลับไปบนโต๊ะ จนมาสะดุ้งตื่นตอนมีคนมาสะกิดที่ไหล่เบาๆ เมื่อลืมตาตื่นขึ้นก็สะดุ้งแทบหงายหลัง ใจเต้นเกือบหลุดออกมาข้างนอก พี่โด่งกำลังชะโงกตัวมายิ้มอยู่ข้างๆ พี่วาดดวงอาทิตย์ได้แล้วนะ สวยไหม ดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่างในใจพี่คนเดียว เขายิ้มและน้ำเสียงนั้นแสนเศร้า ก่อนที่ฉันจะสะดุ้งอีกทีตอนที่พี่แก้วมาเขย่าตัว
น้องเป็นอะไรหรือเปล่า เห็นนอนฟุบหลับอยู่หลายชั่วโมงแล้ว
ฉันเงยหน้ามองรอบตัว ข้างนอกมืดสนิท ดูเวลาก็พบว่าเกือบ2 ทุ่ม ฉันตัดสินใจเล่าให้พี่แก้วฟังว่าเมื่อกี้ฝันเห็นพี่โด่ง พี่แก้วยิ้มเศร้า
น่าจะไม่ได้ฝันหรอก ตั้งแต่โด่งตายไป หลายคนเห็นมันเดินวนเวียนเป็นเงาๆ อยู่แถวโต๊ะนี้ประจำ เหมือนกับมันจะมารอเรารู้ไหม มันชอบเรามากนะ แต่ไม่เห็นเราคุยกับมันสักที รูปพระอาทิตย์นี่ก็หัดวาดแล้วหัดวาดอีก จนตายไปเสียก่อน
ฉันน้ำตาไหลพราก ฉันมันโง่เองที่ไม่กล้าพูด ไม่อย่างนั้นคงไม่ต้องเสียใจอย่างวันนี้ ฉันไม่กล้าไปที่ร้านพี่แก้วอีกเลย ได้แต่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พี่โด่งบ่อยครั้ง อธิษฐานเสมอว่าหากเรามีบุญร่วมกันบ้าง ก็ขอให้ได้เจอกันอีกในชาติหน้า หวังว่าพี่เขาจะได้ยิน